มันก็คือ ตัด
อ๋อ นี่ มีซาลาเปามาเยอะจัง ต้องมาซ้อนซาลาเปา มียักษ์โคตรใหญ่ ก็จะเป็นร้านแบบทั่วไปอะมันจะมีไซส์เดียว
เดี๋ยวไม่สวย
ใช่
ไอเนี่ยตอนตอนมันยังไม่สุกไข่
พอยังหมดยังวะน่าจะหมดแล้วมั้ง
ว่าร้ายเรา
นะ
แย่งก่อนเลย
อืม
ไม่ได้แย่ง
ขออนุญาต
นี่กุ้ง กินไปก่อน
แนะนำให้กินอันแดงๆปกติกินอะไรอะพริกโชว์
กินไปเรื่อยเขาให้อะไรก็กินอย่างนั้น
ที่ต้องไปเอาน้ำจิ้มอะไรเพิ่มอีกเมื่อกี้ให้
อืม อืม
กินผักรองท้อง